ครับ มาเบิ่งการเข้าสาย RG6 นะครับเด้อ อันนี้สิเป็นการต่อตรง เห็นบ่ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เฮาสิมีสายนี่ครับ มีชิวปุ๊บนี่ อันเนี้ยผมจะเข้าให้ดูปุ๊บ วิธีปอก ปอกจั่งใด เห็นบ่ครับนี่ เฮาสิตัดออกปุ๊บ เฮาสิจ่งทองแดงไว้ จ่งทองแดงไว้ แต่เฮาชิวนี่ เฮาสิม้วนกลับมาเด้ ชิวม้วนกลับมา เราก็จะหมุนครับ เฮาก็จะหมุน การเข้า RG6 นี่คือการเข้าสาย RG6 จะสายกล้องสายหยังก็ซ่างครับ ขอแต่เข้า RG6 เฮาหมุนให้แน่นครับ เฮาจะใส่คีมหรือใส่หยังก็ได้ครับ มันจะอยู่แค่นี้ครับ เห็นบ่ มันจะอยู่แค่นี้ มันจะอยู่แค่นี้ เห็นบ่ครับ กล้องก็บ่ค่อยชัดนะ มันจะอยู่แค่นี้ กล้องบ่โฟเนาะ มันอยู่แค่นี้ปุ๊บ เฮ็ดจั่งใด พันผ้าเทปครับ ขั้นตอนต่อไปพันผ้าเทปเลย การเข้าสาย RG6 เด้อ จะสายกล้องหรือสายทีวีหรือสายหยังก็ซ่าง RG6 ต้องเข้าแบบนี้ นี่ ต้องเข้าแบบนี้ การปอก ปอกจั่งใดครับ การปอกก็ถ้าเป็นบ้านๆ เฮาก็ใช้มีด ถ้าเป็นช่างก็ใช้เครื่องมืออิหยังก็ได้ แต่ผมก็ใช้แต่มีดนี่ละ การต่อตรง เนี่ย การต่อตรงสาย RG6 นี่คือการต่อตรงสาย RG6 เห็นบ่ครับ เฮาเข้าแล้วปุ๊บ เฮาก็เอาตัวต่อตรงมาใส่ ต่อตรงมาใส่ปุ๊บ ตรงมาใส่อีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งเฮ็ดคือกัน เป็นหยังคือได้ต่อครับ นี่ครับ ทำไมถึงได้ต่อ ทำไมถึงได้ต่อ เห็นบ่ครับ ทำไมถึงได้ต่อเขา คีมก็บ่ค่อยเข้าแล้ว ทำไมถึงได้ต่อเขา การปอกนี่ใช้มีดก็ได้นี่ แต่อย่าให้ตัดชิว เหลือไว้ประมาณ 1 เซน นี่ครับ เหลือไว้ประมาณ 1 เซน อันนี้คือช่างบ้านๆ ได้นี่ เครื่องมือบ้านๆ ให้เบิ่งเลยครับนี่ เครื่องมือบ้านๆ นี่ละครับนี่ นี่ แต่อย่าให้ถืกชิวเด้อ เพราะว่าบางเทื่อเฮาบ่ได้เอาคัตตงคัตเตอร์ไป มีดบางตอนี่ละ นี่ครับนี่ นี่ เฮาอย่าให้ถืกชิวปั๊บ แม่นบ่ครับ ชิวอย่าให้ขาดเด้อ ชิวอย่าให้ขาดเนี่ย เฮารูดชิวลงมา รูดชิวลงมาปุ๊บ ตัวนี้สิปอกแล้วรูดลงมานำกันก็ได้ บ่เป็นหยัง ปอกลงมารูดนำกันไว้ข้างๆ นี่ก็ได้ หรือสิตัดออกก็ได้ ปุ๊บ จั่งซี้ปุ๊บ แม่นบ่ครับ ปุ๊บ ตัด ตัดนี่ ปอกสายทองแดงนี่ เหลือไว้ประมาณ 1 มิล นี่ เหลือไว้ประมาณ 1 มิล ก็สิเป็นจั่งซี้ เห็นบ่ครับ ก็สิเป็นจั่งซี้ มันก็ซุบเข้าไป มันก็หมุน หมุนจนเขาสุดพุ้นละ มันสิเอาตัวขาวมาชนเนาะ เอาปอกในสีขาวมาชน เนี่ยครับ ชนปุ๊บ พันผ้าเทป พันผ้าเทปครับ ต่อไปก็เป็นพันผ้าเทป พันผ้าเทปเก็บสาย อันนี้คือการต่อตรง ต่อตรงแบบใส่หัว F แล้วก็ข้อต่อตรง สัญญาณมันสิดี นี่ เห็นบ่ครับ พันเทป เทปปุ๊บ ดึง เวลาพันเทปดึงด้วยเด้อ ให้มันตึง เฮาก็คู่มันมา คู่มันมาครับ นี่ ซุบเข้าไป การต่อสาย RG6 มันขาดไปยัง กระรอกกัดมัน ขันให้แน่น พอตึงมือ อย่าใส่อิหยังขันเด้อครับเด้อ อย่าใช้เครื่องมือ อย่าใช้อะไร ใส่แต่มือเฮานี่ล่ะ บางเทื่อเฮาไปใส่ประแจเบอร์ 10 หรือใส่คีมใส่หยังมันแตก ต่อตรงครับ จั่งใดทีนี่ พันเทปเก็บ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสัญญาณ พันเทปเก็บ พันเทปเก็บครับ พันเทปนี่ดึงนำครับนี่ ดึงเทปด้วย เห็นปะครับ พันเทปเก็บนี่ พันเทปเก็บ นี่คือการต่อตรงของ RG6 เด้อ สำหรับช่างมือใหม่ หรือลูกค้าจะเฮ็ดเอง หรือบ้านจะเฮ็ดเองก็ได้ครับ บ่หลายนี่ มีผ้าเทป มีมีด มีคีม ไว้ถ้าตัดทองแดง การต่อตรง RG6 อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งสายสัญญาณกัน เดี๋ยว ไป เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งสัญญาณกัน เดี๋ยวเข้าไปดูสัญญาณครับ เราจะเข้าไปดูสัญญาณกันเด้อ เราจะเข้าไปดูสัญญาณกัน อ่ะ เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนเนาะ อ่ะ โอเค สัญญาณ ใส่ RG6 ปุ๊บ เปิด ปั๊บ ทีวี อันนี้เป็นทีวีรุ่นเก่า มันอาจจะบ่ชัด บ่ชัดนี่หมายความว่าจอภาพไม่ชัด แต่เบิ่งสัญญาณ เดี๋ยวดูสัญญาณกัน อันนี้เป็น เห็นบ่ครับ มันเป็นนำโทรทัศน์เด้นี่ โอ้ บ่เห็น บ่เห็น <laughs> เป็นนำโทรทัศน์เด้อนี่ บ่ได้เป็นนำมันน่ะ อันนี้คือเป็นที่ทีวี อันนี้คือเป็นนำทีวี เป็นนำทีวีเด้อ แล่นตึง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  เดี๋ยวให้ดูสัญญาณกันว่าจะมาดีไหม อันนี้คือสายต่อ เนี่ย อันนี้ช่อง 5 ครับ อินโฟ เช็คสัญญาณกดจั่งใด กดอินโฟนี่
ยอดไม้บนภูเขาคิตบูเฮลของประเทศ
สัญญาณ 61 75 เห็นป่ะครับ
ต้องบินรอดซุ้มที่
นี่คือสัญญาณมาแล้ว เห็นป่ะครับ
ทุกอย่างก็ต้นมะขาม
มีตัวนี้ ตัวนี้เป็นการต่อ วิธีการต่อสัญญาณ RG6 ต่อตรง
เซตนี้นี่สุพรีม
โอเคครับ คลิปนี้กะถ้าเป็นความรู้ก็กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามไว้ เพราะว่าผมจะมีคลิปลงเรื่อยๆ เป็นคลิปที่แบบว่าเฮ็ดจั่งซี้ละ บ้านๆ เฮานี่ล่ะ ช่างที่ไหนก็ทำได้ประมาณนี้นะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ